หายไปแล้วจ้า คลิปสอนลูกดำน้ำถูกลบออกจาก ไอ จี กระติกแล้ว จากกรณีที่กระติกผู้จัดการและเพื่อนสนิทของสาวแตงโมนิดา กราบขอขมาคุณแม่แตงโม ต่อหน้าสื่อมวลชนที่สภ.เมืองนนทบุรี โดยมีการกล่าวโต้ประเด็นกันไปมาถึงเหตุการณ์ว่าทำไมกระติกเพิ่งมาคุยกับแม่หลังเกิดเหตุการณ์ผ่านมาแล้ว สี่ วัน โดยระหว่างที่กระติกพูดคุยกับคุณแม่แตงโม มีช่วงหนึ่งที่คุณแม่แตงโมบอกว่าทำไมกระติกไม่กระโดดลงไปช่วย ด้านกระติกก็ตอบไปว่าหนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่ โดยไม่ทันข้ามคืนชาวเน็ตก็ทำการบันทึกภาพในอินสตาแกรมของกระติก ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่กระติกกำลังว่ายน้ำกับลูกสาวค่อนข้างคล่องแคล่วนำมาแชร์ต่อๆกัน พร้อมวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก โดยล่าสุดวันนี้ สอง มีนาคม หกห้า ทีมข่าวได้ไปสำรวจอินสตาแกรมของกระติกกลับไม่พบคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ